บทสรุปฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน หรือ เอ เอฟ เอฟ มิตซูบิชิอิเล็กทริคัพ สองพันยี่สิบสอง ช้างศึกทีมชาติไทยผงาดคว้าแชมป์แบบไร้ข้อกังขา เป็นการครองบัลลังก์เจ้าอาเซียนสมัยที่ เจ็ด และครั้งนี้ยังทำสถิติเป็นแชมป์สองสมัยติดต่อกันเป็นครั้งที่ สาม อีกด้วยก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นหลายฝ่ายเป็นกังวลเรื่องตัวนักเตะซึ่งรายการนี้ไม่ได้อยู่ในปฏิทินการแข่งขันของฟีฟ่าเดย์จึงทำให้นักเตะชื่อดังหลายคนไม่ได้รับการปล่อยตัวจากสโมสรใหญ่แต่ที่สุดแล้วแม้ว่าจะไม่ฟูลทีมช้างศึกก็สามารถไปได้ถึงแชมป์อาเซียนได้อีกคำรบในรอบแบ่งกลุ่มทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม เอ ประเดิมคว้าชัยแมตช์แรกด้วยการถล่มชนะบรูไนห้าต่อศูนย์ในการไปเล่นที่ประเทศมาเลเซียจากนั้นเกมที่สองกลับมาเปิดบ้านถล่มชนะตากาล็อกฟิลิปปินส์สี่ต่อศูนย์เกมสามออกไปยันเสมออิเหนาอินโดนีเซียหนึ่งต่อหนึ่งที่สนามสุดโหดอย่างเกโลราบุงกาโนสเตเดียมหรือชื่อเดิมคือสนามเสนายันก่อนที่นัดสุดท้ายจะกลับมาถล่มกัมพูชาสามต่อหนึ่งที่ทำสาสเตเดียมพวกเขาจบรอบแรกด้วยการเป็นแชมป์กลุ่ม เอ ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบเสือเหลืองมาเลเซียซึ่งเป็นรองแชมป์กลุ่ม บี แม้เกมแรกไทยจะออกไปพ่ายแพ้ก่อนศูนย์ต่อหนึ่งที่บูกิจจาลินแต่เมื่อกลับเข้าบ้านช้างศึกก็เค้นฟอร์มอันแท้จริงออกมาด้วยการเชือดเสือเหลืองขาดลอยสามต่อศูนย์พร้อมกับทะยานเข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยสกอร์รวมสองนัดสามต่อหนึ่งคู่ต่อสู้ในรอบชิงชนะเลิศก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นดาวทองเวียดนามคู่รักคู่แค้นตลอดกาลนั่นเองสองเกมสุดท้ายมีตำแหน่งเบอร์หนึ่งอาเซียนเป็นเดิมพันเกมรอบชิงนัดแรกที่มีดิงเตเดียมกรุงฮานอยทีมชาติไทยออกไปทำเซอร์ไพรส์ด้วยการบุกไปเสมอสองต่อสองพร้อมกับกุมความได้เปรียบด้วยการตุนประตูทีมเยือนได้ถึงสองลูกสุดท้ายขุนพลนักเตะทีมชาติไทยก็กลับมาปิดจ็อบคว้าเจ้าอาเซียนต่อหน้าแฟนๆชาวไทยได้สำเร็จด้วยการเชือดนักเตะสกุลเหงียนหนึ่งต่อศูนย์จากประตูชัยของเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมที่ได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์นี้นั่นเองส่งผลให้ทีมชาติไทยเอาชนะไปด้วยประตูรวมสามต่อสองผงาดขึ้นเถลิงบัลลังก์แชมป์อาเซียนสมัยที่เจ็ดได้อย่างสมศักดิ์ศรีถึงตอนนี้ทีมชาติไทยคือเบอร์หนึ่งของภูมิภาคอาเซียนอย่างเต็มภาคภูมิเวียดนามจะเหนือกว่าก็แค่อันดับโลกเท่านั้น